ได้นะคะ ไปเลยอ่ะพี่เฟิร์น
อาเฟิร์นจ๋า ฟังอ่ะส่งท้ายปีอีกรอบหนึ่งกับรางวัลที่ได้วันนี้เป็นไงบ้างเฟิร์น
เออดี ดีใจค่ะดีใจเป็นเป็นแบบเออรางวัล Top Performance Award ค่ะก็ ปลื้มใจนะในฐานะนักแสดงก็ก็ต้องขอบคุณ iQIYI ขอบคุณทางช่องวัน แล้วก็ขอบคุณเชน แล้วก็ทีมงานทุกคนมากๆค่ะดีใจ
แต่ว่าทุกผลงานของเราคือตั้งใจหมดเลย
ตั้งใจตั้งใจแต่ว่าอันนี้มันก็โชคดีที่บทของทองประกายเขามาสนุกอยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยแล้วเราได้มาเล่นอะไรเงี้ยก็เป็นโชคดีค่ะ ทุกอย่างส่งกันไปส่งกันมา
คือกระแสของทองประกายคือแรงมากจริงๆอะเฟิร์นเป็นไงบ้าง
ดีใจดีใจค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าเออคนจะดูไหมนะก็มีกังวลอยู่เหมือนกัน
เช็ค feedback บ้างไหมคะ
เช็คค่ะดูตลอดเลย happy มากแล้วเวลาเห็นคนมาเล่น cover เป็นยายทองอะไรเงี้ย ก็รู้เห็นแล้วแบบโอ้ดีใจ
คือลุ้นไปกับทองประกายทุก อี พี เลย
ใช่แล้วก็บางทีก็จะมีโมโหว่าแบบเวลาตัวละครเราเป็นอะไรที่เขาไม่ชอบอย่างเงี้ยก็จะมีด่าบ้างชมบ้างอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนเขาซึ้งกับตอนจบมาก
ใช่ใช่ใช่เป็นว่าก็ค่อนข้างครบเนาะมีเรื่องพี่สีมีพี่แพทณปภาอะไรเงี้ยก็พี่ๆเขาก็เล่นกันดี ทุกคนก็ happy
อย่างเรื่องต่อไปมันกดดันมันหนักใจกับเราไหมคะการรับเรื่องงานอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ละบท
คนก็ตั้งใจทุกเรื่องอยู่แล้วเนาะแล้วก็อย่างเรื่องต่อไปก็น่าจะประมาณปลายพฤศจิกายนนี้ค่ะทิชา
พี่ชาเป็นยังไงบ้าง
ทิชาเป็น เป็น thriller เป็นฆาตกรรม เป็นเป็นกฎประสาทหน่อยอะค่ะใช่ก็จะแบบถ้า เปลี่ยนแนวบ้างอะไรเงี้ยจะนิ่งๆค่ะ
เล่นเป็นตัวเองเลย
ตัวตัวเองคล้ายทองมากกว่า
โอ้ยมาแล้ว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 อ่า
แหม ทุ่มเทค่ะทิชานี่ก็จะยากจะเป็นอีกแนวหนึ่งที่คนไม่ได้เล่นแบบนี้บ่อย ก็รู้สึกว่าการได้เล่นน้อยได้เล่นเรียวเล่นหนักมากๆอะไรเงี้ยก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่เราคิดถึงค่ะ
ตามเราติดตามได้เลยเนาะ
ค่ะติดตามได้ค่ะคิดว่าปลายพฤศจิกายนนี้น่าจะได้ดูทิชาค่ะ
แต่แต่ทองประกายก็ทำให้กระแสกระเจดพิพัฒน์มาแรงเหมือนกันนะคะ
เออใช่เห็นเห็นเห็นค่ะกับเจ
เออเป็นไงบ้างเขาให้สัมภาษณ์ไปแล้วอ่ะได้ฟังสัมภาษณ์ของเจดพิพัฒน์ไหมคะ
คือแฟนเขาลุ้นสถานะเฟิร์นกับเจดอะไรอย่างงี้เป็นยังไงบ้าง
เหมือน เหมือนเจดเลยค่ะเพื่อนจริงๆพวกหนูไม่มีอะไรเลยใช่ นอกจากความสามารถทางการแสดงของเราสองคน
ที่ฝั่งนู้นเขาบอกว่าเขาอยากอยากให้ลุ้นเรื่องของการทำงานคู่กันมากกว่า
จริงๆคน happy ทำงานกับเจดมากนะคะ คือเขาก็เป็นคนทำการบ้านละเอียดมาก ตัวละครเขาเข้าซีนอะไรเงี้ย แล้วคนว่ามันพาให้มนตรากับทองประกายเขาไปกันใหญ่ เล่นเองก็รู้สึก คนดูก็รู้สึกเลย
กระแสกระแสเสียงสนับสนุนเสียงเชียร์มีผลไหมเฟิร์น
ไม่ค่ะ ไม่มีเลยใช่
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
คือเจเขาเจเขาบอกว่าอยากให้พูดไปเห็นว่าเวลาเขาอยู่ข้างหลังหลังภาพหลังกับเฟิร์สอะเป็นยังไงอะไร
มันก็หยุมหัวกันอยู่ค่ะใช่ก็มีโวยวายคือด้วยความที่เราเป็นเพื่อนและกลุ่มเราสนิทกันหมดทุกคนอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
ก็เนี่ยเฮฮาปาจิงโกะไม่มีอะไรเลย
แต่ใน part ของสปงสเปคเขาก็บอกว่าเฟิร์นก็คือถือว่าตรงสเปคกับเขาเหมือนกัน
ไม่เขาบอกว่าเฟิร์นตรงสเปคทุกคน
อ่า แสดงแสดงว่าเราความสามารถ
ซึ่งทุกคนที่รู้จักใบจะบอกว่าใบไม่ตรงกับรูปลักษณ์เลย เพราะฉะนั้นคนก็จะเป็นเพื่อนกันแบบนี้แหละค่ะ
ไม่ต้องลุ้นเนาะก็
ต้องลุ้น
ไม่
คือยืนยันว่า
เป็นเพื่อนกัน
จริงเหรอไม่ต้องรู้จริงเหรอ
ก็เอ็นดูพวกเราแบบที่ในความสัมพันธ์พวกเราในความเป็นเพื่อนใน
อ่า
space พวกเราแบบนี้ก็ happy แล้วค่ะขอบคุณ
อ่า
ก็อย่างในชีวิตจริงของเราล่ะคะเป็นยังไ status ของเราตอน
อ่าเป็น เป็นไงบ้างช่วงนี้
คนมีความสุขนะคะมีความสุขดีเลย
เออ เออ
มีแฟนหรือยัง
อุ้ยไม่มีค่ะ
มีคนเข้ามาจีบไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะไม่มีก็แล้วก็ต้องพูดตรงๆว่า happy กับชีวิตตัวเองช่วงนี้มากๆก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าเราจำเป็นต้องมีใครหรือว่าต้องคุยกับใครเลย
เอานี่ไปเออจะครองโสดไปตลอดไปเลยเหรอ
ตลอดไปไหมอันนี้ไม่รู้จริงๆอ่ะแต่ว่าตอนนี้ happy จริงๆคือไม่ต้องมีใครก็ได้มีแบบแค่นี้พอแล้ว
เออก็เหมือนว่าเพื่อนแบบว่าเออ happy แล้วรู้สึกว่า ชีวิต success แล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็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 ใช่นะคะคนเหมือนแบบเรา happy กับการงานช่วงนี้เพื่อนครอบครัวอะไรเงี้ย
นี่ ทุกอย่างเออดีหมดเลย
มันพอดีมากๆเลยค่ะ
เหมือนว่าไม่ต้องมาเติมเต็มความรักจากใครอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันมันมันดีนะมันแต่ทุกคนอาจจะฟังฟังแล้วแปลกจังเลยที่ happy กับชีวิตโสดแต่ว่า
อ่า
มัน มันรักตัวเองแล้วมันแบบมีความสุขอะมันไม่เจ็บกับอะไรเลย
อ่า
แบบนี้จะพักโสดยาวไปเลยไหมคะพี่เฟิร์น
คิดว่ายาวเลยค่ะ
ยาวเลย
แล้วแบบเราเรามีวิธีครองโสดยังไงแบบว่าเติมเต็มชีวิตเราตอนนี้
เอา
ถ้าเป็นแบบพี่ใบนะใบรู้สึกว่าเราขอบคุณทุกอย่างที่เป็นชีวิตเราอะงานเราก็รักเพื่อนเราก็รักโชคดีมีครอบครัวมีเพื่อนมีงานคือมัน เหมือนยินดีกับสิ่งที่เรามีอยู่แหละผลว่ามันทำให้เราแบบ
ในช่วงที่ครองโสดมันมีคนเข้ามาไหมคะพี่เฟิร์น
ไม่มีเลย ครองโสดมันเหมือนแบบอยู่เกี่ยวกับศาสนานะครอง
เปิด ดี เอ็ม บ้างหรือเปล่า
ไม่ได้เปิดค่ะ อาจจะเป็นที่เราที่ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าเราอยากมีหรือต้องมีเนาะเรา happy กับชีวิตตรงนี้ก็เลยไม่ได้จำเป็นนะคะ
แต่ก็มีหมอดูเขาบอกทักว่าแบบเฟิร์นจะเจอรักครั้งนี้จะเจอที่แบบรักแบบที่ดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รักครั้งต่อไป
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 หมอดูทัก
เหรอคะ
เชื่อเชื่อไหมทุกคนเชื่อไหม
คือไม่ถึงกับเชื่อหรือไม่เชื่อคือถ้าเรารู้ไว้ว่าเขาทำนายแบบเนี้ย
อ่า
แต่ใจเราเรารู้ว่าเราต้องการชีวิตแบบไหนสุดท้ายเราก็จะเลือกสิ่งที่เราต้องการเองแค่นั้นแหละค่ะ
ซึ่งตอนนี้ยังไม่ต้องการยัง happy กับงานอยู่
happy กับงาน happy กับชีวิตตัวเองมากๆค่ะ
แต่เราก็ไม่ถึงขั้นกับเข็ดกับความรักใช่ไหมคะพี่เฟิร์น
ไม่เข็ดเลยค่ะแต่ว่าคงไม่ใช่เร็วๆนี้อะไรเงี้ย
แล้วเวลาคิดว่านานแค่ไหนครับกินเวลาเป็นปีเลยได้ไหม
คนตอบไม่ได้เลยอ่ะแต่แค่รู้สึกว่าโอ้เฟิร์น happy กับชีวิตช่วงนี้จริงๆของตัวเองเฮฮากับเพื่อนอะไรเงี้ยทำงานอย่างเต็มที่
อย่างผู้ผู้จัดการมีสิทธิ์ไหมคะหมายถึงว่าแบบสกรีนใครหรืออะไรอย่างเงี้ย
ตัวมันเองเอาตัวไม่รอดเลยค่ะ
happy กับเพื่อน
happy happy จริงๆค่ะ
แต่วันเกิดที่ผ่านมา
โอ้ใช
อาจจะ
่
เออ
เป็นยังไงบ้าง moment
เป็นวันเกิดที่เซอร์ไพรส์ที่สุดในชีวิตที่เฟิร์นเคยเจอมาเลยอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
คือนางชอบหลอกคนอยู่แล้วแต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่ผู้จัดการกับเพื่อนน่ะคือจัดงานวันเกิดใหญ่มากเราไม่เคยมีงานวันเกิดใหญ่โตแบบนี้มาก่อนแล้วก็หลอกกันเนียนซ้อนแผนไปซ้อนแผนมาแล้วก็สนุกมากมีพี่จามาให้พี่จาก็ไม่เก็บเงินไม่อะไรเลยจริงเราไม่รู้หรอกว่าเขาดีลกันมายังไงแต่เขาก็บอกว่าเขาอยากมาหามาให้แล้วเขาก็ล็อกเฟิร์นสามสิบกันยาปีหน้าเราด้วย
เออ เออ
คือแบบว่าโอ้น่ารักมากมีความสุข
เปิดประตูมาก็คือแบบว้าวเลยไหมคะเปิดประตูมา
ว้าวเขินนะมันมีความแบบอ้าวไหนบอกมาทำงานเราก็เลือกชุดมาทำงานเลือกหน้าผมมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาบอกว่าคนเกิดสามสิบกันยาก็คือคนแบบสวยหน้าตาด
คีนนั้นขอให้รวยคนพูดนะ
อ่า
สาธุ
ของขวัญให้ตัวเองมีไหมครับพี่เฟิร์น
ไม่ไม่มีเลยค่ะ แค่มีเพื่อนมีทุกอย่างนี้เฟิร์นว่าเป็นเป็นปีวันเกิดที่มีความสุขสุดๆแล้วค่ะ
จากเพื่อนเหรอครับ
อะไรนะคะ
จากเพื่อนเพื่อนเหรอครับมีไหมครับ
เพื่อนๆส่วนใหญ่ชอบให้เป็นกล่องจุ่มกล่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็ happy น่ารักค่ะลุ้นๆจุ่มแล้วก็มาขอคืนก็มีอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่มันก็มีดราม่ากับการของดราม่าไก่ฉีก
อ๋อ
อ๋อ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 
ดราม่า
คือ เฟิร์นว่ามันไม่มีอะไรเลยนะโดยส่วนตัวเฟิร์นเฟิร์นเฟิร์นก็ไม่ได้คิดว่าแบบดราม่ามันจะเกิดขึ้นซะด้วยซ้ำคือด้วยด้วยความที่งานวันเกิดอะเราไม่ได้เป็นคนเตรียมเราโดนเซอร์ไพรส์ก็จะมารู้ว่าอ๋อมีการสั่งอาหารมากันอย่างนั้นอย่างนี้จริงๆเฟิร์นว่ากินหมดหรือมีคนเอากลับก็เป็นเรื่องที่ happy เนาะให้ได้กินอิ่มดีกว่าเหลือทิ้งอะไรอย่างเงี้ยอืม
ตัวพี่เฟิร์นได้คุยกับพี่เจไหม
คุยเรื่องยอดวิวรายการหาทำของคุณเอเคเขาว่ามันแบบพุ่งปูดปราดมาก happy แต่ว่าเรื่องนี้เฟิร์นไม่ไม่คิดว่ามันเป็นแบบเรื่องใหญ่อะไรค่ะ
มองผ่านไปแล้วก็แบบ
คือไม่ได้ซีเรียสเข้าใจว่าอ๋อมันแล้วแต่คนมองได้อืม
เพราะเราเล่นใหญ่กันทั้งคู่ด้วยหรือเปล่าคนถึงเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่แต่แต่ว่าคือด้วยความที่เราไม่รู้หรอกว่าของมันอะไรยังไงบ้างแต่เห็นทุกคนกินกันอยู่ตลอดเวลาคือแก๊งเฟิร์นคือมีอะไรตั้งตรงไหนก็คือกินหมด แล้วเค้กเคิร์กอะไรก็หมดทุกอย่างเลยค่ะ
โอเค โอเคโอเคนะเพื่อนขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ต้องถ่ายรูปเลย
เพราะว่าเราต้องไป
โอ้โห